มีเรื่องราวในสื่อโซเชียลที่ตอนนี้ได้รับการแชร์กันอย่างมากเลยนะคะ เขาบอกว่ามีต่างชาติคนหนึ่งไปทำงานกับบริษัทจีน แต่หลังจากนั้น 2 ปีค่ะ เขาก็ดูโทรมลงอย่างมาก เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับวัฒนธรรมที่นี่ หลังจากนั้นก็เลยยอมเสียสละเงินเดือนสูงๆ แล้วก็ลาออกในที่สุดค่ะ โดยสื่อต่างประเทศได้มีการเปิดเผยรายงานเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาอายุ 28 ปี มาจากสหราชอาณาจักร ไปทำงานบริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดังในจีน ตั้งแต่ปี 2022 โดยระหว่างนั้นเขาได้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวลงบนโซเชียลมีเดีย จนได้รับความสนใจจากชาวเน็ตชาวจีน โดยทำให้ปัจจุบันนี้ค่ะ เขามียอดติดตามถึง 12,000 คนที่อยู่บนโซเชียลมีเดียที่เป็นแพลตฟอร์มของจีน โดยล่าสุดเขาประกาศค่ะ ว่าเขาลาออกจากงานแล้วนะ เพราะว่ายอมรับไม่ได้จริงๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำงานล่วงเวลา โดยเขาบอกว่ามีสื่อจีนค่ะออกมารายงานว่าชายคนนี้ชื่อว่าแจ็ค มาจากยอร์กเชียร์ สำเร็จการศึกษาจากแมนเชสเตอร์ และเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งเป็นเวลา 1 ปี โดยภรรยาของเขาเป็นชาวฮาร์บิน ทั้งคู่พบรักกันขณะที่เธอนั้นไปศึกษาต่อในอังกฤษ แล้วก็ตัดสินใจย้ายมาปักหลักที่จีนด้วยกัน โดยแจ็คนั้นทำงานแผนกเกมของบริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดังในจีน ตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2024 โดยทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการแปลภาษา แต่ว่าตอนนี้เขาได้ลาออกมาแล้ว และเปิดเผยว่าหลังจากนี้จะย้ายไปอยู่ที่บ้านเกิดของภรรยาที่เมืองฮาร์บิน โดยชาวเน็ตจีนค่ะ ก็ได้ออกมาเปรียบเทียบเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ บอกว่าเหมือนกับการผจญภัยในบริษัทใหญ่ของจีน โดยโพสต์แรกๆของเขานั้น ตอนแรกๆที่ทำงานที่บริษัทก็ดูมีความหวัง แล้วก็เต็มไปด้วยความสำเร็จที่เขาคาดเอาไว้ แม้จะต้องเหนื่อยล้า แต่ก็ยังรู้สึกว่าแฮปปี้กับผลงานตัวเองที่ได้ทำงาน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ชายคนนี้ก็เปลี่ยนไปมาก ดูเหมือนมีอาการเหนื่อยล้า ทรงผมก็ยุ่งเหยิง ดวงตาก็คล้ำ แล้วก็เขาโพสต์บ่อยๆค่ะ ว่ารู้สึกเหนื่อยมากๆ จนกระทั่งล่าสุดได้มาโพสต์บอกว่าลาออกจากงานแล้ว จะกลับมาเป็นอิสระ แล้วก็ยิ้มให้กับกล้องที่เขากำลังถ่ายอยู่ พร้อมกับมือที่กำลังถือกาแฟ โดยชายคนนี้เขาบอกว่าตอนเริ่มงานแรกๆเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลย ถึงแม้การทำงานแต่ละวันนั้นจะเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก แต่ก็รับรู้ได้ว่าน่าจะประสบความสำเร็จ แต่หลังจากที่ได้ทำโปรเจกต์และตำแหน่งงานก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ การทำงานล่วงเวลา หรือว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นิยมเรียกว่าทำ OT กลับเพิ่มขึ้น เขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยมากๆ เป็นความเหนื่อยที่ทำให้เขาแบบหน้าตานั้นเริ่มจะมีการเปลี่ยนไป โดยมีการแชร์ภาพว่าครั้งหนึ่งนั้น เขารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากๆ หลังจากเล่นเทนนิสบนโซเชียลได้รับการกดไลค์มากกว่า 6,000 ครั้ง แต่ว่าคนจีนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับคนจีนที่แบบต้องทำงานตรากตรำอย่างหนัก โดยระหว่างการสัมภาษณ์ เขาก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ทำงานของเขาค่ะ บอกว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา บริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดังที่เขาทำงานอยู่ในจีนเนี่ยแตกต่างจากบริษัทอินเทอร์เน็ตในอังกฤษมากเลย นอกจากเงินเดือนและสวัสดิการที่ดีมากๆ สิ่งที่เขาจดจำได้มากที่สุด คือการทำงาน OT นี่แหละ แล้วก็ภาษาพูดเฉพาะของบริษัท รวมถึงระบบการทำงาน และก็ความเครียดที่เรียกว่าสูงมากๆ เขาบอกว่าเขาเข้าใจนะ ว่าการแข่งขันภายในจีนเนี่ยมีสูงมากๆ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆ ที่เขาไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการทำงาน OT เยอะมากมายขนาดนั้นได้ และรู้สึกว่าการทำงานล่วงเวลาเนี่ยไม่สมควรที่จะต้องให้คนมาทำงานต้องปรับตัวมากมายขนาดนั้นโดยมีคนไทยหลายคนเลยนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ เขาบอกว่าบริษัทในประเทศไทยก็มีจะยกตัวอย่างเข้างาน 10 โมงเลิกงาน 6 โมงเย็น แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมีประชุมทุกวันเลยนะหลังเลิกงาน แม้จะต้องเริ่มประชุมตอน 5 โมงเย็น เลิกประชุมก็นู่นเลยจ้ะ 5 ทุ่ม ออกมาต้องรีบเคลียร์เอกสารบนโต๊ะให้หมดก่อน ถึงจะกลับบ้านได้อีกต่างหากโดยมีคนมาตอบนะคะว่าขนาดนั้นเลยเหรอ ราชการเนี่ยทำงาน 9 โมง 11 โมงก็ออกไปกินข้าวแล้ว กลับเข้ามาบ่าย 2 ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามแบบนี้แหละ พอตอนเย็นนะ 4 โมงก็เริ่มนั่งแต่งหน้ากันละ หมดไปละ 1 วันทำงานสบายสบาย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าหลานสาวที่บ้านก็ทำงานที่บริษัทจีนที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน ตอนแรกๆ เธอบอกว่ารู้สึกสนุกมากๆเลย แต่ก็งงเหมือนกันที่ทำไมคนเก่าเนี่ยลาออกกันเยอะมากๆ ตอนนี้ทำงานมา 2 ปี เริ่มรู้สึกจะเหนื่อยมากละ เพราะว่าต้องทำงานเกินเวลาตลอดเลย มีประชุมทุกๆวัน บางวันก็ต้องหิ้วงานมาทำที่บ้าน และหลังจากทำงานเสร็จก็ต้องรีบไปเสนองานในตอนเช้า ก่อนที่จะถึงเวลาเข้างานอีกต่างหาก และยิ่งวันหยุดนะ ก็ให้ทำงานแบบ work from home กลับมาถึงบ้าน 2-3 ทุ่ม นอนแล้วก็แบบตื่นมาทำงานต่อเที่ยงคืนก็มีนะ บางทีล่อไปนู่นเลยตีหนึ่งกว่าจะทำงานเสร็จ เงินเดือน OT ก็ถือว่าดีแหละ แต่ขอบอกว่าสุขภาพนั้นแย่มากๆ วันว่างของชีวิตเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เคยไปขอลาออกครั้งหนึ่ง พูดแบบตรงๆเลยว่าอยากจะลาออก เขาก็เลยให้เงินเดือนเพิ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจสุดๆ ตอนนี้ก็ยังทนทำงานอยู่ต่อ คงจะขอเวลาถึงสิ้นปี แต่ไม่รู้ว่าที่สุดแล้วหลานสาวจะลาออกหรือเปล่า บางคนนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่าเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องจริงแหละ ประสบพบเจอมากับตัวเองเลย ร่างกายจิตใจนั้นไปหมดทุกอย่าง สุดท้ายก็มาคิดได้ว่าสงสัยเราจะต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้ หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจยื่นใบลาออก แล้วก็ไปสมัครงานที่ใหม่ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าบ่งบอกถึงนิสัยการทำงานของคนที่มีสมองที่แตกต่างกันเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้สงสัยจะใช้งานกันให้ตายไปข้างหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ตอบแทนด้วยตัวเงินนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาให้เงินเดือนเยอะก็จริง แต่ว่าเรียกว่าแบบใช้งานคุ้มเงินเลยแหละ อย่างทาสเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าการทำงานหนักแล้วก็ได้ OT เขามีเงินโบนัสเงินล่วงเวลาให้สูงมากๆ คนที่ทำงานก็ต้องประเมินตัวเองก่อนว่าไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่สู้งานและอยากมีชีวิตแบบชิลๆ ก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ใช่มาทำงานแล้วก็กลับสุดท้ายมาโวยวายหาว่าเป็นความผิด จริงๆ ก็ต้องกตัญญูกับสถานที่ทำงานด้วย อุตส่าห์รับเงินเดือนเขามาเต็มๆตั้ง 2 ปี ตอนนี้คงมีเงินเต็มกระเป๋า ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ทำงานกับเขาใช่ไหม ตกลงว่าคุณจะด่าจีน แล้วก็อยากจะกลับไปอังกฤษหรือเปล่า หรือว่าต้องการจะบูลลี่จีนกันแน่ หวังว่าการทำงานในอังกฤษเนี่ยน่าจะมีเงินเดือนเยอะเท่ากับบริษัทจีนนะ โดยคอมเมนต์นี้นะมีคนมาตอบมากมายเลยทีเดียวค่ะ บอกว่าเข้าใจไหมเนี่ยว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเหนื่อย สู้ไม่ไหวถึงจะได้เงินเดือนเยอะ แต่สุขภาพเขาว่าเสียหมดเลย เขาก็เลยตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับภรรยาจ้ะซึ่งก็ยังอยู่ในประเทศจีนนี่แหละ ไม่ได้กลับไปอังกฤษเลย เพราะว่าเมียของเขาเนี่ยเป็นคนจีน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการทำงานไม่ได้ถือว่าเป็นบุญคุณนะจ๊ะ เพราะว่ามีลูกจ้างกับนายจ้าง ต่างฝ่ายต่างก็ได้รับผลประโยชน์ เรียกว่าเป็นแบบแฟร์ๆบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าอย่างว่าแหละ เขาจ่ายเงินเดือนให้สูง เขาจะให้คนที่ได้เงินเดือนสูงๆมานั่งสบายๆได้ยังไงล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดเลือกงานแล้วก็ไม่ค่อยสู้งาน ก็ต้องตัดสินใจอยู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าบางทีเนี่ยพอคนทำงานไปนานขึ้น มีประสบการณ์อะไรหลายอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าพอมีเงินเยอะ ก็เลยหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้น จริงๆ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก คนเราพอโตมาอายุเพิ่มขึ้นมีประสบการณ์เพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่าอยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง สุดท้ายถ้าเกิดใครทนไม่ไหว ก็ต้องตัดสินใจลาออก แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าไหวแล้วก็คุ้มค่า ก็ต้องสู้กันต่อไป การทำงานก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ